ในเมื่อ Minecraft ธรรมดามันน่าเบื่อหรือง่ายเกิน คุณสนใจจะลอง mod นี้หน่อยไหม แล้วคุณจะเกลียดไอหมีนี่เหมือนผม เออจำได้มีมีแถวบ้านมีหมีเฝ้าอยู่ เฮ้ย
อืม เดี๋ยวมอนเรื่องนี้นั่นไม่ตาย โดน
เดินพุ่มไม้
โดน
เดินเสียนตับ
โดนเสี้ยมตำ ตำตีน
ชีวิตมันยากแชท ผมจะสอนให้คุณรู้ว่าชีวิตมันอนิจจังเว้ย มันไม่มี มันไม่มีสิ่งไหนที่มันเที่ยงแท้และแน่นอนเลย
วันนี้สอนจะบอกว่าเดินป่าระวังต้นเบอร์รี่ทิ่มตีน
RLCraft มันย่อมาจากคำว่า Real Life Craft ซึ่งหลายคนก็รู้จัก mod นี้กันอย่างดีในเวอร์ชัน Java และตอนนี้มันมาถึงครา Bedrock กันบ้าง ใน mod นี้มีอะไร มันต่างจาก Java ยังไง ในคลิปนี้มาหาคำตอบกันได้ในรีวิว RLCraft Bedrock Edition นี่มึงรู้อะไรไหมมาหนึ่งหนึ่งกูมามังกรมา มา มึงเข้ามามึงเข้ามา
ดาดา
มึงจะต่อยกับกูมาล่ะมึงมึงเอาเอาเอามาละนี่นี่นี่
ดา ดาดาดา
ตายซะตายซะตายซะตายโอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่กากว่ะ
ดาดาดา
อย่าใช้ไฟ คุณจะได้ตายเยอะเลยล่ะ นอกจากมันจะเป็นคำแนะนำที่อยู่ในเกมแล้ว มันยังเป็นคำที่ทำให้คุณรู้ว่า mod นี้แม่งยากสำหรับใครที่ไม่รู้จัก RLCraft มันคือ mod ผัดบน Java ที่ได้รับความนิยมเรื่องความยาก ทั้ง monster แปลกๆที่พร้อมจะฆ่าคุณระบบเกมที่ออกแบบมาให้เอาตัวรอดจากความหนาว ร้อน หิว ความกระหายน้ำแขนขาของคุณสามารถหักได้ ซึ่งมันทำให้คนตายได้ มันยังมาพร้อมกับสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่มีของรางวัลเยอะแยะ และสิ่งที่อยู่ในนั้นน่ะมันฆ่าคุณได้เช่นกัน และก็มังกร มังกรแม่งกลัวส้นคือถ้าคุณเจอมันก็ปล่อยให้แม่งนอนไปเถอะอย่าไปยุ่งกับแม่ง แต่ตัวเกมนั้นก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นมั้ง ตัวเกมจะมีระบบอัพเลเวลเพื่อทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นได้ ยิ่งเลเวลในแต่ละหมวดยิ่งเยอะจะทำให้คุณใส่อุปกรณ์ได้มากขึ้น และใช้อุปกรณ์ได้มากขึ้นเช่นกัน เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ถ้าเราต้องการเลเวลเราต้องฆ่ามอน แต่มอนมันก็ฆ่ายาก คือถ้าอาวุธมันใช้เวลนิดๆหน่อยๆมันก็เอามาใช้ได้แล้วใช่ไหม โอเค ผมขอถอนคำพูด เกมแม่งใจร้ายว่ะ นอกจากอุปกรณ์สวมใส่อย่างดาบและเกราะเรายังสามารถหาเครื่องประดับมาใส่ได้อีกด้วย แค่ที่ผมพูดไปเบื้องต้นนั้นก็ใช้ชีวิตยากแล้ว แต่ถ้าคุณจะตัดไม้ด้วยมือเปล่า ไม่ คุณไม่สามารถตัดไม้ได้ด้วยมือเปล่า อย่างแรกคุณต้องหา flint rock จาก gravel และนำ flint rock ที่ได้นั้นมาเคาะกับหินจนกลายเป็นเศษ หลังจากนั้นให้คุณไปตัดใบไม้เพื่อเอากิ่งไม้มา เอากิ่งไม้ที่ได้นั้นมา craft กับเศษ flint rock ที่คุณมี แล้วคุณจะได้มีดและเอามีดนั้นไปตัดหญ้า เอาหญ้าสามอันมารวมกันเป็นเชือก และเอาเชือกกิ่งไม้และเศษ flint rock นั้นมา craft เป็นขวาน ทีนี้คุณก็เริ่มต้นผจญภัยได้แล้ว โอเค ถ้ามันยากไปคุณมีทางเลือกอื่นไหม ในหน้าเริ่มเกมนั้นจะมีให้เลือกระดับความยาก ในระดับง่ายเท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ย เกมมันจะให้เอฟเฟกต์รีเลือดจนกว่าจะถึงจุดหนึ่งของเกม ในระดับปานกลางนั้นก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นประสบการณ์ทั่วไป แต่ระดับยากที่ผมไม่อยากลองนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้น แล้วมันต่างจาก Java ยังไง ถึงผมจะเคยเล่น RLCraft ใน Java มาก่อน แต่ก็อาจบอกไม่ได้มาก เพราะผมเองก็เล่นไม่จบ งั้นผมจะบอกเท่าที่คิดออกแล้วกัน อย่างแรกเรื่องของ monster นั้นยังมีบางตัวที่คุณอาจคุ้นหน้าคุ้นตา ที่แน่ๆก็มังกรอะแน่นอนไอ้นี่มันไอคอนของเกมเลย ระบบแขนขาตัวตึงเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตเนี่ยยังไม่เคยโดน one shot ที่หัวอย่างใด ผมลองกับเพื่อนแล้วยิ่งมั่นใจว่าการคำนวณ damage นั้นจะเข้าที่ขาและไล่ขึ้นไปถึงหัว คือถ้าคุณโดนทีเดียวตายเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมันตีแรงมากๆ ระบบการกระหายน้ำเนี่ยแค่ลงก็ถือว่ากินแล้ว มันก็ยังสามารถกินน้ำได้จากขวดปกติ แต่ว่ามันจะไม่มีการติดปรสิตหรือน้ำปนเปื้อน ระบบอัพเวลนั้นเรียบง่ายกว่า แต่วิธีอัพยังเหมือนเดิม คือถ้าเทียบกับใน Java แล้วเนี่ยมันยังมีอัพให้ถึง แปด สาย แต่ใน Bedrock นั้นจะเหลือแค่ สี่ คือ Attack Agility Defense และ Mining ส่วนสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆก็มีเยอะขึ้น แล้วก็บางอันเนี่ยคุณอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วด้วย สรุปแล้วตัวเกมนั้นเรียบง่ายและง่ายขึ้น ถ้าคุณเป็นพวกชอบอะไรในต้นฉบับในนี้ก็พอมีให้คุณคิดถึงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เร้าใจเหมือนที่เคยเล่น แต่ในทางกลับกันแล้วตัวเกมนั้นจะเข้าถึงผู้เล่นได้มากขึ้น เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะชอบเล่นอะไรที่ซับซ้อน หรือไม่สามารถเรียนรู้เกมได้ทันเท่ากับคนที่เล่นมาก่อนแล้วมันนี้จะเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นนั้นได้เปิดใจแล้วคุณค่อยพาเขาไปเล่นต้นฉบับถ้าเขาเริ่มชินแล้ว ถึง gameplay จะดีแต่สิ่งที่สวนทางกลับเป็นการ optimization ซะงั้น บั๊กเยอะ บั๊กกระจาย อย่างเช่น คุณไม่สามารถเก็บศพจากหลุมศพได้ ตอนแรกผมก็นึกว่าตายแล้วเนี่ยเราก็สามารถกลับมาเก็บได้ ซึ่งใช่มันก็มีบอกอยู่ในหนังสือวิธีเล่นว่ามันกลับมาเก็บได้ แต่ปกติเนี่ยมันจะสุ่มเกิดไกลจากที่เราตายมาก คือถ้าเป็นช่วงต้นเกมอะคุณแทบจะไม่สนของหรอกคุณหาใหม่เอาก็ได้ แต่ถ้าไปท้ายๆเกมแล้วเนี่ยถ้าตายทีนึงเนี่ยแล้วเก็บของไม่ได้มันน่าหงุดหงิดใจเหมือนกัน วิธีแก้นั้นก็ต้องยอมเปิด Keep Inventory ไปก่อน แล้วหลุมศพเนี่ยมันจะไม่เกิดด้วย เพราะบางทีเราตายอยู่แถวบ้านเนี่ยแล้วพอเรานอน save ที่บ้านไว้แล้วเนี่ยพอเราจะมาเก็บของก็เก็บไม่ได้ แถมหลุมศพมันยังขวางทางอีก คือผมลองแล้วได้แล้วไม่ว่าจะขุดจะอะไรก็ตามก็ไม่สามารถเอาแม่งออกไปได้ แต่บางครั้งเชิญเพื่อนมาเล่นเนี่ยมันกลายเป็นอมตะไม่ยอมตายแล้วมันก็ตีใครไม่ตายเช่นกัน วิธีแก้คือออกเกมเข้าใหม่ บั๊กไม่พอแถมยัง lag อีกด้วย จากที่ผมเล่น render สามสิบสอง สบายๆ ต้องลดมาเป็น สิบหก แต่คอมผมมันเป็นระดับกลางๆ ค่อนข้างสูงมันยังเอาไม่รอดเลย อาจจะเป็นเพราะ optimization บวกกับไลฟ์ไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะว่าผมไลฟ์ไปด้วยเลยทำให้เครื่องทำงานหนักเลยทำให้มัน lag ด้วยมั้ง ใครที่เล่น mod นี้แล้วไม่มีปัญหา lag บอกได้นะ ที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันต้องคำนวณอยู่ตลอดแถมมันก็เยอะด้วย เลยมีปัญหาเรื่องความลื่นคล้ายกับต้นฉบับ แต่ยังมีหวังอยู่เพราะ mod พวกนี้เนี่ยอัปเดตอยู่ตลอด ปัจจุบันที่คุณดูรีวิวนี้อยู่เนี่ย dev อาจจะแก้ในสิ่งที่ผมพูดไปแล้ว และถ้าจะเล่นกับ Action and Stuff เนี่ยอย่าลืมเอา mod RLCraft เนี่ยอยู่สูงกว่านะครับ ไม่งั้นที่อัพ skill ของคุณนั้นจะล่องหน คือมันก็อัพได้แหละ แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณกำลังอัพอะไรอยู่ คือผมเป็น Bedrock มือใหม่ไง ถือว่าเป็นการที่มือใหม่เตือนมือใหม่แล้วกัน สรุปเลยคือถ้าคุณชอบ RLCraft เนี่ยซื้อ ถ้าคุณไม่ชอบ RLCraft ซื้อ RLCraft Bedrock Edition มาลอง ถ้าคุณชอบเกมลำบากซื้อ RLCraft Bedrock Edition และถ้าคุณชอบเล่นกับเพื่อนก็ซื้อ RLCraft บันเทิงแน่นอน ถึงเกมนี้จะมีบั๊กและทำให้คุณอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่ด้วยสิ่งที่เกมนำเสนอเนี่ยทำให้ความสนุกนั้นไม่ลดลงเลย แต่คนที่เคยผ่านต้นฉบับมาอาจจะผิดหวังนิดหน่อย ผมจะให้คะแนน mod นี้อยู่ที่ แปด เต็ม สิบ หากเพราะบั๊กล้วนๆเลย ผมเล่นต้นฉบับมานะ แต่ผมชอบเล่นเกมง่ายๆอ่ะอาจจะเพราะว่าเกมมันง่ายขึ้นผมเลยชอบด้วยมั้ง